ฟ้าเคียงตะวันครับ
3 2 1ไป ดันลูกดันดันลูกอย่าโอ้ย
บอลอดครับ
ลำ
ไฟแห่ตะวัน
โดนดัน
ฟ้าเคียงตะวัน
บังไฟแห่ ดันไปอีกมั้งโอ้ยเปิดแห้งดันนะ เปิดแห้งดัน
หลายรอบครับหลายรอบ
ครับ การทำงานของโตซ่า ฝ่าเคียงตะวันกะ ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
เลข20 40ดันโตครับดันโต
ตอนออกจากฐานนะครับตรงเตงตรงเตงแล้วก็ลำดับหลายรอบล่มโตไหลครับ ตอนนี้ยังดันด้วยกันเด้อ ดันโตลงมาลึกนะครับ
รอเวลาสุดท้ายครับ
พระเอกในสนาม
ฟ้าเคียงตะวัน นครหนองไห้ครับ นครหนองไห้
จากรางวัล ขอทีมงาน นครหนองไฮ จงโชคดี
3 2 1ไป
พุดจวดเลยครับ โอ้ย
ตึงตึงแล้ว
พุดจวดไป เงยทีเดียวลำดาบเลย
ขึ้นไปยุดนะครับ
ไปหยุด
ออกจากฐานหมุนโตดีดีพี่น้องจังหวัดแรก เสียงรุนแรงครับ สี่ละโมงเอ้ยไฟหมดได้
ดอกแดกดอกแดก
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันมันจริงจังนะครับ ครับ ตัดซาก
ตัดซากครับ
แรงในคนคุมควันนั่น กลุ่มขวาด้านขวา ด้านขวา เขาเป็นไฟตัดซากกันเด้อตัดซากนะครับ ใจหัวเป็นตัวร่อนเจยล็อกจอกแล้ว
เจอเหรอครับเอารอเวลาครับ
วัสมอน
ที่ว่าก่อนมาจอนครับ
ไปงานจงโชคดี
3
3
2 1ไป
ไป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 
ไปได้ครับ
การเดินทาง
ไปได้สบายมาก
การนมการก้มมากเลยสมัยเบิ่งกันไป บายใจ โยกหาหมองหมองนอน กับรับได้30 วิ ยังบ่ได้เวลานะครับ เผาดัน
ลางฟ้า
ลางออกที่ดี
หัวไฟเปิดเลยนะครับ
รุนแรงนะครับ เปิดปึ๊บปั๊บ รุนแรง เผาดัง กับรุ่นกันเลย
ลุ้นกันครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ที่วากรมาบักจอน
ถือว่ายังบ่นิ่งนะครับรอเย็นๆจักหน่อยนะครับ
รอเวลาสุดท้ายครับ
กำกับ ขอทีมงานจงโชคดี
นครหลวงครับ
3 1 ไป
อย่าลูกอย่าไปลูกไป ไป
เต็ม
โอ้
แล้ว
ลำดับครับไป
ออกจากฐานบอหมุนนั่น บอหมุน หมุนแล้วมันลำดับ ตัวจะด่ากันเถอะ
แล้วพันเลยละครับลำดับรุนแรงครับ
ก็เป็นไฟลำดาบนะครับทางทีมงานก็
นครหลวง
ดีที่สุดแล้ว
เอาร้อยเลยครับนครหลวง
หัวไฟบ่เปิดครับ
แค่นี้นี่หลาย
จี้เบิกฟ้าครับ
คุณจะต้องทำเงินกลับคืนให้ลิลลี่ด้วยขอที่เป็นจงโชคดี
3 2 1ไป
ไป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 
นี่แล้วของแท้ยายเดียบอกว่าหลีใครเนี่ย
ที่ลี่เลย
ที่นี่เลย
สุดยอดการเดินทางครับจีครับ
นะเยี่ยมยอด
เริ่มเข้าสู่โหมดของแท้ ลางฟ้า ข้องาม
ข้องามครับ
คือข้อท่านสจ
สท
บสจโอเล่
โอ้
คนอย่างเงี้ย100,000ใส่ท่องถึงน้องแขน
ปาติโท
โอ้ สังมีสังกาใส่แท้ สังกาใส่ ลีลาการขึ้นนะครับระบบรับงานสุดยอดเลยนะครับ
สูงครับ
แน่นอนคอโจเขาสู่ดีเหลือเกิน
พอจอเข้าสู่ดีครับสุดยอดการเดินทางครับจี้เบิกฟ้า
มันเกินไปอีกเลยทั้งวีไอรอน
เนี่ยมันกลับกันไปอีกในเปียบมูละ 40 วิ
อ่ะ รอเวลาครับ
มักแนวนี้
ในสนามขอทีมงานโจ๊กโชคดี3 2 1ไป
กองเท้ากองเท้า
หางแกงโอ้ยหางแกงเบือดบาดบ่หลอดครับ หางเอาไปอยู่
หางบอไหวแล้วบูเลย
โอ้ยหางแกงจะขึ้นไปละ หางนอกครับ
หมุนไปดีๆนะครับโอ้
หมุนว่าท่าน
หางบอไหว
กับเป็นไฟกันหลายนะครับบางนี่
เออปัจจัยเยอะครับ
เยอะมากมาก
ผ่านแล้วผ่านเลยแล้วครับไหล
บอมเม
ลำดับแล้วก็ไหลลึก
นมายมกสองนะครับ บอทำหาโตมายมก
ทำดี
ครับทางที่แม่นกะทำดีที่สุดแล้วนะครับ นะตามเด้อ
ครับผมเป็น บังไฟไปสะดุดนะครับลำตัวไปสะดุดในช่วงกลางๆครับ
อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับน้องบูมครับ
ลำดับลายรอบแล้วก็ลม
หลาย
เอาแดงครับ
ขอทีมงานเอาแดงมาเด็ดของคนเดียวนะฮะทุกแผ่นกระดาษ จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกป้า ดันลูกไป
ไปไป
ไป
แผ่นกระดาษลูกแผ่นกระดาษไป
ดันไป
ที่
ที่ลี่เลย
เอาแดง
สุดยอดการเดินทางครับเอาแดงครับ
ชื่อนี้จำไว้นะคุณ
เอ้ย
นะ
ถือฐานหน่อยนึงครับ
วันนี้ขอเป็นอาวเขียว
การเดินทางดีมาก
ครับ
วางไป วางไปเรื่อย
35 40ยังไม่ได้เวลาเป็นแล้ว
สวยงามครับ
โย
โอ้ยจะมันงาม
เอาแดงครับ เปิดแล้วครับรอเวลาจริงค้รับ
โอ เสียเปิดแล้วก็ดีใจครับเลยวะ
จากนั้น จงโชคดี
3 2 1ไป
การ
ที่รี่เลยที่ฐานบอ
สปีดตัวนี้ดีมาก
ติดฐานนิดหน่อย
ที่ฐานอันนึงว่าไอ้หมองว่า
ขอให้ข้อเบียดสู้ได้ ลากไปลงลากมา
จัง
ดอกแดกเนาะ
สาเนี่ยขันแรงเร็ว น่ากลัว บอกไปนุ
40
กับที่ทางดีมาก
โยกแล้วครับ
ๆกับบังต่อไปนะครับวุฒิชัยเบิกฟ้า ขอไฟเปิดเรียบร้อย กับเป็นไฟ นั่งฐานก็
รอเวลาครับ
เหมาะนะครับ พุทธิชัยเบิกฟ้า
3 2 1
ยี่ทียี่ทียี่ที
เบิด
ลำดับครับ
นั่งเลย ไหลไป200กับเพื่อนละแม่นวนเลย
เป็นไฟถอดออกจากฐานบหมุนนะครับ องศาลงนิดๆนะครับ
นะครับ
ตรงเงาครับผม
รอเวลาจริงครับ
ต่อหลังเมฆนะครับตอนนี้อยู่หลังเมฆออกมาแล้ว
กับพี่น้องเส้นบันแดงนะครับปลอดภัยแล้วขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไปดันไปดันไป
เลข90คือหมวก
ดันไป
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
เดินทางถือว่าดี
ไปถึงทางอยู่ครับ
ทิศทางงาม ลงปุ่มมาเลยสมัยเบิ่งกันไป
เบียนออกเด้อ เบียนออกเบียนออก
ลากซา
จังหวัดสุดท้ายโย
อ่ะเบียนแล้ว
หมองอยู่หมองนอน
140
อ่ะรอเวลาครับหนุ่มกทม สามเทพครับ
ขอผ่านด้วยเถิดท่าน นะขอผ่านด้วยเถิดให้มันถึงใจพี่น้องแฟนทั้งไรจักบังในท้อง ขอทีมงาน สามเทพ จงโชคดี
3 2 1ไป ลางบ้า
ที่นี่เลย
ที่รี่เลย
ไปได้ดีนะครับ
นะเบิ่งกันไปท่าน
เลขศูนย์
สุดยอดการเดินทางครับ
บินแบบจำ
ดีวันดีขึ้นครับดีวันดีขึ้นสำหรับบอกไฟไก่นี่
ล่างไปล่างไป ล่างซาซา ล่างไป
ทิศทางดีงาม
ล่างไปอีก
45
สมควรแล้วแกเวลา โยก
หยุดจ้าเบรกจึ๊ก
สวยงามครับ
เบิ่งกันไปก่อนนะครับ
หัวไฟเปิด
รอเวลาครับสามเทพ
วางหางเอ๊ะ
คุณได้ นะ ไว้งานอเฉลิมพล
อเฉลิมพลครับ
จงโชคดี
3 2 1ไป
ไป ไป
เออ
ที่
ที่รี่เลย จะเป็นขึ้นดี
มีเสียวตลอดทาง
แน่นอน
กับไม่ดีไปได้ดีบินได้สูงนะฮะ เข่าข้อ เข่าข้อเป็นหัวสีแห้ง แต่ทุกอย่างลงดีนะครับ
ลามไป หยุดวัด หัวไฟยังไม่แดงเลยเด้อ รอหัวไฟ
จังหวะสุดท้ายเป็น คนบักหอยนะครับ
หางมันกลมๆนิดๆเด้อท่าน
เป็นไฟหางเบา เป็นยึกยักยึกยัก
รอเวลาครับอเฉลิมพล
ได้ล่ะ
ลูกศิลาครับ
จงโชคดี
3 2 1ไป
เอ้ยไปละตาเอ้ย
อืมโอ้ย
ครับผม เบิดแบบนี้
ลำดาบรุนแรงครับ
เบิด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  หมุนลื่นขึ้นเลยแม่เอ้ย นั่นสอจอให้มา ลูกชายล่ะเอาไปจ้อย เบิด อาเกียหอดน้องหอดอายมันไป โอ้ยเงินกับเงินปวด
ปัจจัยเยอะ
ครับผม
ลำดาบรุนแรงครับลูกเสลาครับ
เอ้ยวันหน่อยเพชรบัดหน้าเจ้าไหนแลนหนี
เป็นบั้งไฟออกจากฐานบ่หมุนนะครับ
รอเวลาจริงครับลูกเสลา
แล้วก็ไป
เทพสมพร จงโชคดี
เทพสมพรครับ
3 2 1ไป ไปลูกว่าอย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าอย่าอย่าลูกไปไปไป
ไปแล้วนะครับ
มีเสียวนะครับ
ไปได้ครับ
อ่ะ
กราบหลุดออกไปได้
ออดลอด
ครับ
โอ้
อ่ะเบิ่งกันไปท่าน ตัวเลขสูง49
มองมักอีกแล้วมองเลย นี่ละมองไอ้รอดมักนี่
มันขึ้นไปอีก
มันขึ้นไปอีกนี่ละมักแห้งมองนี่ล่ะนะครับ
ครับ
เทพสมพรครับ
โอ้ยขึ้นสูงครับ
เอ้ยคือแลนขึ้นก็มีเสียวแล้ว
กราบหลุดออกหมุนติ้วไปเลย
ทำทางงวกจะได้น้อยๆมึงหัน
กราบกราบกราบมันหลุดออกไปเลย
กับตัวเลขสูงเด้อท่านเบิ่งน้ำตรงๆเลยนะครับ
ครับ
จอเจริญสุขครับ โอ้ย ลำยอด ส่งต่อได้บ่ โอ้ อ่ะรอเวลาสุดท้ายครับจอเจริญสุขลำยอดครับ
เริ่มเบรกแล้วนะครับ